มีช่วงของ Lady Duo พี่เล็กมาแล้วนะฮะ
มาแล้วค่ะมาแล้ว
อ่าไปกันเลยฮะ กับ Lady Duo
ดูโอโอ้โห
โอ้โห I love Thailand
I love Thailand
Lady Duo.
สวัสดีพี่เล็กใจตนะค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ฟังด้วยนะคะ
สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ
มาด้วยความรัก
มาแล้ว อืม
อืม
มีเสียงมีเสียงนิวแซน
มีเสียง
<laughs> เสียงนิวแซน
เสียงเอ็กโค
<laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ค่ะ
ก็วันนี้นี่เรานัดกันนะ ไม่ใช่ไม่นัด ไม่ใช่แต่ใจตรงกัน
เขาเรียกว่าเสื้ออะไรคะ
ย้อมคราม
อ่า
อันนี้จากบ้านถ้ำเต่าสกลนคร
อืม พี่เล็กซื้อมาฝาก
ซื้อมาเป็นเสื้อคู่ปรากฏว่ามีคนอื่นเห็นและอยากได้
ค่ะ ก็เลยให้เขาไปแล้วของพี่ของพี่ให้ไปแล้ว
ให้เข้าไปแล้ว ใช่ใช่ของพี่ให้ไปแล้ว
อ่า
เนื่องจากว่าเราอาจจะมีโอกาสได้ไปบ่อยๆ
อืม
แล้วก็ตอนเนี้ย
แต่ก็ยังหาซื้อไม่ได้
ก็ยัง <laughs> ยังไม่ได้ไปไงยังไม่ได้ไป คงอีกนานอะกว่าจะไปบ้านถ้ำเต่าได้เนี่ยไปยากเหมือนกัน
อย่า อย่าขอคืนนะ
<laughs> ให้แล้วไม่ขอคืนนะ
<laughs>
ให้แล้วไม่ขอคืน ให้แล้วไม่หวังผล อันนี้เข้าเรื่องได้เลย
อืม
เข้าเรื่องจิตอาสาได้เลยแต่ก่อนนั้นขอขอโชว์เสื้อตัวเองก่อน
อืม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  อ่าฮะ
อันนี้ก็เป็นเสื้อย้อมครามเหมือนกัน
มันมันมันเหมือนเสื้อนอนอยู่เลยนะ มันมันไม่ค่อยมีสีครามแล้วนะพี่ คือแบบว่ามันจืดซะจนครามไม่เหลือแล้วอะไรเงี้ย แล้วมันเหมือนเสื้อนอนเนี่ยมันยิ่งใส่กับแบบสีขาวๆเนี่ย
คือมัน <laughs>
มา
คือมันเก่าหลายปี
กระโดดไปก็ได้เลย
<laughs> กระโดดคือมันเก่าหลายปีแล้ว อันนี้จากเชียงใหม่
เออ
คือเมืองไทยเราเนี่ยมีย้อมครามอยู่ทั่วนะ
หลังจากไอ้มีย้อมครามแล้วยังมีพอกโคลนด้วยนะ
อ่าพ่อ
เขาเรียก
อ่าย้ออ่าหมักโคลนหมักโคลน
ใช่ มะโคลนอ่า
คือย้อมครามเนี่ยครามเนี่ยเป็นพืช เคยไปเห็นต้นต้นคราม
อ๋อมันมีต้นเหรอคะ
มันเป็นต้นเลยค่ะ แล้วเขาก็เอาใบเอากิ่งก้านเป็นเขาจะเป็นไม้พุ่มนะ
อ่าฮะ
แล้วก็มาต้ม แล้วก็ย้อม
อ๋อ
อ่า ถ้าเป็นลายๆอย่างเงี้ยเขาก็จะมีมัดเขาเรียกมัดย้อม
อ่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้ยังไงได้ออกมาเป็นดอกเป็นดวงขนาดนี้เนี่ย
อ๋อ เขาก็ไปทำเรียนมาศิลปะศิลปิน
เนี่ยสวยนะเนี่ย เนี่ยดูดิเป็นดอกเลยนะ
ใช่ใช่
อ่า
ใช่ แล้วก็มีหลากหลายนะคะ มีหลากหลายลาย
อ่า
หรือว่าจะเป็นก็ apply ไปเป็นอย่างอื่นด้วยก็ได้ไปเป็นไปเป็นไม้ชนิดอื่น
อ่าฮะ
เช่น
อืม
เช่นมังคุดอะไรเงี้ย ก็ออกเป็นสีม่วงม่วง
หมายถึงใช้มังคุดมาย้อมเหรอฮะ
ใช่ใช่
อ๋อเหรอ
แล้วก็เปลือกขนุนอะไรเงี้ย เหมือนเหมือนพระภิกษุสงฆ์ย้อม
เปลือกขนุนนี่
ย้อมจีวร
ต้มแล้วเป็นสีเหลืองเหรอคะ
เอ่อออกจากน้ำตาลน้ำตาลเป็นสีกลักสีกลักอ่ะ
อ๋อเหรอเปลือกขนุนเนี่ยนะ
ใช่ใช่ก็จะสวยอีกแบบใช่
เออเคยเห็นแต่
ใช่ แกงกิ่ง
แก่ง
<laughs> พูดผิด กิ่งขนุนต้นขนุนไม่ใช่เปลือกมัน
เออ กุนขนิง
กุ่นขนิงไม่ใช่เปลือกมัน
อ๋อต้นมันต้นมัน
ต้นมันต้นมันค่ะ
เคยสมัยตอนเด็กๆเนี่ยเคยเห็นคุณยาย
ค่ะ อืม
ย้อมผ้าด้วยขมิ้น
อืม
เหลืองสวยเชีย
ใช่ใช่เขาใช้สีธรรมชาติ
อ่า
สมัยโบราณนะออร์แกนิก
ค่ะ อ่า
เรียกว่าออร์แกนิกเลย
อ่าใช่
เป็นธรรมชาติ เป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็เอามา ซึ่ง ซึ่งมีงานวิจัยนะ ซึ่งต้องขออภัยอย่างยิ่งถ้าใครมีเติมเข้ามาก็ยินดีเลยนะคะ
อือฮึ
ว่าผ้าที่ย้อมจากครามเนี่ยจะช่วยกันรังสี ยู วี โดยธรรมชาติได้
จริงเหรอคะ
เออ เขาว่าอย่างนั้นนะ
อ่า
วิจัยมาว่าอย่างนั้น
เออ
แล้วก็ชาวไร่ชาวนาเขาจะเรียกว่าชุดหม้อห้อม ผ้าหม้อห้อม
อ่าอ๋อนั่นก็คือย้อมครามเหรอคะ
นั่นแหละครามเลย
อ๋ออืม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 
ครามเลยค่ะ ต่อมาเขาก็มา มาดัดแปลงไง ทำเป็นลวดลายอะไรขึ้นมา ที่จริงมันมาจากผ้าหม้อห้อมนี่แหละ
อืม อ๋อเหรอ
และบางท้องถิ่นเขาจะเรียกผ้าดำหม้อ อ่าแต่ก็คืออันเดียวกัน
อ๋อ
คือย้อมคราม
อย่างนี้นี่เราต้องไปซื้อเสื้อหม้อห้อมใส่เพราะว่ากันยูวี
อ่า ใช่ใช่
เนาะ
จะเห็นชาวไร่ชาวนา นี่เป็นปัญญา ปัญญา อ่า
ชาวบ้าน
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ภูมิปัญญาของผู้แก่ผู้เฒ่า
ภูมิปัญญาท้องถิ่นอ่าภูมิปัญญาท้องถิ่น
อ่า
ก็ใส่ผ้าย้อมครามเนี่ย แล้วก็ทำไร่ทำนา
อืม
ผิวก็ไม่ ไม่โดนแดดมาก ถึงโดนแดด
อ่า
อันนี้ก็กัน ยู วี ไว้อะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
คราม
ถอดเสื้อมามือดำนะต้องให้ขาว
อ่า ตัวขาวใช่
<laughs> มือดำ
ใช่ อะไรอย่างนี้ ซึ่งต้องบอกว่าเป็น เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น
ค่ะ
แล้วเป็นภูมิปัญญาของชาติเนาะ
อืมอืม
ญี่ปุ่นเนี่ยมาซื้อผ้าย้อมครามเราไปขายเยอะมากเลยนะ
อ่ะจริงสิ
จริงค่ะ เคยไปเห็นค่ะ แล้วบอกโอ้ชอบ เราก็ชอบ โอ้ชอบ ไปดู Made in Thailand ก็แขวนตามร้านค้าเลย
Made in Thailand
ซึ่งมันดีอ่ะ มันดี คือเขาชอบไง
อ๋อ
คือเขาชอบ แต่เนี้ยแต่เขาจะให้ ให้ไลน์เรามา
อ่า
บอกเรามาว่าเราต้อง
อ๋อเอออาจจะลายสไตล์ของเขา
เขาต้องการแบบนี้ ใช่ ใช่ใช่
เออ
แล้วคนของเขาก็ใส่นะ คนของเขาก็ใส่
อืม
ซึ่ง ซึ่งมันเป็นธรรมชาติอะ แล้วเราก็ได้เห็นความพิถีพิถัน
ค่ะ
ของการถอดองค์ความรู้จากธรรมชาติ
อ่าฮะ
มาสู่เนี่ยแหละ การอยู่ การกิน การดำเนินชีวิตประจำวันของเรา
อืม
มันความงามนะ เป็นความดีงาม
เกิดมาไม่เคยมี
อ่า
แล้วก็ไม่เคยคิดที่จะซื้อ
อืม
เนี่ยเพิ่งมีตัวดีนี้ตัวเดียวพี่เล็กให้มา
อืมอืมก็ดีแล้วดีมาก
อ่า อ่า
ส่วนพี่เนี่ยเป็น
มีดีเพราะพี่เพราะพี่ให้
พอพรีให้ <laughs> พี่คนนี้มีแต่ให้
อ่ะ
<laughs> ก็ตัวตัวเองเนี่ยโดยส่วนตัวชอบผ้าย้อมคราม ชอบสีฟ้าสีคราม
อืม ค่ะ
สีออกโทนโทนน้ำเงินอะไรเงี้ยค่ะ
อื
ชอบประมาณนั้น แล้วก็เห็นผ้าย้อมครามไม่ได้
ม วิ่งเข้าใส่
วิ่งเข้าใส่เลย แล้วก็มีเยอะ
เออ
มีเยอะพอสมควร
ค่ะ
ซึ่งก็อาจไปอุดหนุน
เออ
เมื่อเมื่อวันก่อนนะก็ไปเจอผ้าย้อมครามของชาวยโสธร
แต่แต่ละที่นี่จะเหมือนกันไหมคะ
ก็หลากหลาย หลากหลายลาย หลากหลายรูปแบบการทำแล้วแต่
อืมแต่ก็มาจากต้นครามเหมือนกัน
ก็มาจากต้นครามเหมือนกัน
อืม
ก็ไปอุดหนุนเข้ามา เพราะเป็นกระโปรง
ค่ะ
ก็สวยดี แล้วเขาก็ทำเป็นลวดลาย
อ่า
โน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะ
น่ารักใส่กระโปรง
อืม ปกติเป็นคนชอบใส่กระโปรง <laughs> อ่ะ มา พอบอกว่า พอบอกว่าจะดึงเข้าสู่เนี่ยคือทำให้โดยไม่หวังผล
อืม
ทำให้โดยไม่ได้รอไม่ให้ให้แล้วไม่ขอคืน
ค่ะ ให้แล้วให้เลย
ไม่ขออ่าไม่ได้ขอคืนไม่ได้หมายถึงแค่ว่า ให้เสื้อปุ้มไปแล้วปุ้มพี่ขอคืนเถอะไม่ใช่
ถึงขอก็ไม่ให้
<laughs> แต่มันหมายถึงให้อะไรปุ้มไปก็ตามแต่ไม่ได้แบบหวังว่าปุ้มจะกลับคืนมาอ่าให้เสื้อปุ้มไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะได้กล้วยละได้กล้วยกล้วยน้ำว้าอะไรอย่างเงี้ย
อื ม <chuckles> แต่ แต่ก็ได้ไปแล้วเหมือนกัน
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่ได้หวังไงปุ้มก็ให้มา
อาๆ ๆ ๆ
คือให้แล้วไม่ขอคืน
ค่ะ
แล้วให้ไม่หวังผลเนี่ยมันเป็นเป็นคุณสมบัติของจิตอาสา
อืม
จิตอาสานี่มาแม่โอ้มาแม่เลยนะ
<chuckles>
มีมาแต่เดิม
ค่ะ
มากันเยอะมากันตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองอ่ะ
อา อาจริง
ก็ใช่ไหม
ๆ จริง
คือตั้งแต่คนแบบเออเราเจอสงครามเจออะไรก็ก็มีคนที่อาสาลงไปที่จะไปช่วยดูแล
ๆค่ะอืม อืม
โดยไม่ได้มีใครมาบอกมามามาเอาให้เงินนะมาดูหน่อยไม่มี
ไม่มีๆอา
ลงไปช่วยเลย
ค่ะ
นะคะแล้วเขาก็เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า volunteer volunteer spirit
Volunteer อา
volunteer spirit
ค่ะ
นะคะ volunteer spirit ก็คืออาสาที่จะไปเขาก็เรียกอาสาสมัคร
อื
นะอาสาสมัครทีเนี้ยพอมาบ้านเราแรกๆเราก็เรียกอาสาสมัคร
ม ค่ะ อะฮะ
อ่าเพราะว่าเรายืมคำเข้ามาใช้
ค่ะ
ใช่ไหมมันก็แปลว่าอาสาสมัคร
อา
ทีนี้พอลงลึกลงไปเนี่ยมันมีสปิริตด้วยอ่ะ
อะฮะ
มันคือจิตวิญญาณ
อา
<laughs> ต้องทำแบบท่าแบบอาจารย์เฉลิมมันจิตวิญญาณ
วิญวิญวิญญาณของอาจารย์เฉลิมชัยเข้าสิง
มันเป็นจิตวิญญาณที่ที่เราอาสาเนี่ยมันเป็นจิตวิญญาณที่
อืม
ที่เราอยากจะช่วยเหลือคน
ค่ะ
เราก็เลยมีคำขึ้นมาว่าคือก็ย้อนย้อนไปนะคะมีมีผู้รู้ผู้ใหญ่เขาก็เออใช้คำนี้ขึ้นมาว่าเป็นจิตอาสา
อืม อือฮึ
นะคะแล้วพอดีพี่เองก็ไปไปไปทำศึกษาเรื่องนี้เรื่องจิตอาสาว่าจิตอาสาเนี่ยต้องมีคุณสมบัติยังไงอะไรถึงเรียกว่าจิตอาสา
ค่ะ อะฮะ
อะไรเงี้ยเราก็เลยเนี่ยแหละยกระดับจากการเป็นอาสาสมัครขึ้นมาเป็นจิตอาสา
อา
อ่า
อ๋อ อาสาสมัครกับจิตอาสามันก็ต่างกันนะ
อ่า
จิตอาสามัน โอ้โฮ แบบอาสาด้วยใจอะ
ใช่ใช่มันเห็นชัดกว่าไงคืออาสาสมัครก็อาสาไปอาสาไปอาสาไปทำกับข้าวอาสาไปเลี้ยงเด็กอะไรเงี้ยนะคะแต่พอจิตเนี่ยมันมาจากจิตเลยนะ
นะ อา อา อาค่ะ มาจากวิญญาณข้างในเลยนะ
ใช่ใช่วิญญาณแปลว่าจิตจิตมโนวิญญาณตัวเดียวกันเนี่ย
อืม ค่ะ
มันก็ออกมาเลยแล้วเราก็ไปทุ่มพลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์ถ้ามีทรัพย์ก็ทรัพย์นะคะ
อืม ค่ะ
ถ้าไม่มีก็กายใจเรานี่แหละแรงสติปัญญาเรานี่แหละ
อื ม
ไปช่วยกันก็เลยเรียกเออพอมันจิตอาสามันเป็นคำที่มันมันสูงนะปุ้มเนาะ
ค่ะ ใช่
ว่าไหม
ค่ะ
มันเป็นความรู้สึกที่มันไม่ธรรมดา
มันออกมาจากใจจริง ๆ อะ
ใช่ใช่
นะ ถ้า ถ้าหากว่าเราไปอาสาบางสิ่งบางอย่างเนี่ย
ใช่ อืม
จบแล้วจบเลย
อ่า
อ่า แต่ถ้าจิตอาสามันเหมือนอยู่ใน อยู่ในใจอะอยู่ในสายเลือดอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่แล้วการการลงมือทำเรื่องจิตอาสาเนี่ยเราไม่ได้แค่ว่าเออพอน้ำท่วมทำอาหารกล่องไปหรือว่าตอนเนี้ยชายแดนเรา
อืม ค่ะ
กำลังเจอเรื่องราว
มันก็มีจิตอาสาเยอะเหมือนกันนะอืม
ก็มีจิตอาสาไปทำส่งมีวันก่อนก็ที่วัดพระรามเก้าพระอาจารย์ชัยกลางก็ส่งข่าวมา
อา ข้าวเหนียวหมูทอด
ทำสดๆเลยแล้วก็ส่งไปสดๆ
ส่งไปถึงอืม
อืม
ถึงที่นู่นเช้า ทหารก็ได้ฉันพอดีเลยขอโทษ
ใช่ ทานได้ฉัน
ขอโทษ <laughs> มาจากพระไง <laughs>
<laughs> มาจากพระทหารก็เลยฉันด้วย
ก็เลยฉันด้วย
<laughs> เนาะ
<chuckles>
ก็อ่ะพระนะพระฉัน
พระ <chuckles>
คนธรรมดาเราก็ธรรมดา
ทาน อา
อืม
ได้ทานพอดี อาหารมื้อเช้า
อืมอ่ะ
<chuckles>
คุณคุณป้อมบอกว่าช่วยเช็คข่าวแผ่นดินไหวตอนนี้ออมสินสะพานควายลงมาจากตึกแล้วค่ะ
ฮะ อา จริงสิ
อ่ะด่วนด่วนเลยแอดมินเมื่อสักครู่เนี่ยน้องต้นน้องต้นนำเสนอเรื่องแผ่นดินีไหว
อา ม มีจากเมียนมา
อ่า
อา
ค่ะ
นะคะ แต่ว่าบ้านเราเนี่ย ล่า ที่น้องต้นเช็กมาก็ยังไม่ได้รับผลกระทบ
อ่า
ค่ะ
ค่ะคุณพงศกรก็สวัสดีมาแล้วก็คุณบุญยฤทธิ์ก็อยากจะให้เช็คข่าวแผ่นดินไหวด้วยถ้ามีข่าวนะน้องต้นเข้ามาเลยนะข่าวแผ่นดินไหวมาน้องต้นเข้ามาเลย
อืม อืมต้นมาเลย เข้ามาเลย
เข้ามาเลยนะคะ
นะคะ
ค่ะ
อ๋อ อันนี้ที่บอกว่า โอ้ แถวสะพานควายเหรอคะลงจากตึกแล้วนะคะ
อ่าออมสินสมัครลงมาจากตึกแล้ว
ค่ะ
อืม
อ่า จุดอื่นที่ไหนเป็นยังไงนะคะก็ช่วยส่งข่าวด้วยนะคะ
ค่ะ อ่า
ค่ะ
อันนี้เรียกว่าจิตอาสาอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ
ค่ะ
การให้ข้อมูลข่าวสารเป็นจิตอาสาอย่างหนึ่งคือคือไม่ได้มีใครมาให้เราหรอก
อาใช่ ใช่ อืม
เนี่ยไม่มีใครมาให้ตังค์คุณคุณป้อมคุณปอมไม่มีนะคะ
ไม่มีเออ
คุณบุญยฤทธิ์ก็เหมือนกันอยากเอาข่าวเนี่ยไปส่งต่อ
ทำด้วยใจ
อ่าทำด้วยใจคือทำได้หลายอย่างสบพเก้าหนึ่งเราถึงมีให้ช่วยเหลือเกื้อกูลแบ่งปันบรรเทาทุกข์
ค่ะ อะฮะ แบ่งปัน บรรเทาทุกข์ อา
อ่าใช่ไหม
ค่ะ
คือเราอยากคือจริงจริงๆแล้วก็คือให้นั่นแหละมาจากอันอันเดียวกันนี่แหละคือให้
อืมค่ะ
แต่เราก็เออมาแยกเออให้ก็คือการให้เนี่ยให้สิ่งของแบ่งปันหรือให้ทรัพย์นะคะให้ช่วยเหลืออ่ะช่วยเหลือก็ไปช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นเป็นตรงไหนมีปัญหาอะไรต้องการความช่วยเหลือเราก็ไปช่วยเหลือลงด้วยแรงมั่ง
อืม ค่ะ อา ค่ะ
ลงด้วยสติปัญญาความสามารถ
ส่งใจไปก็ได้เหมือนกันนะ
อ่า ใช่แล้วก็การเกื้อกูลเกื้อกูลก็คือการการเอาใจใส่ดูแล
อืม ค่ะ
เออใครมีสิ่งนี้อ่าใช่ไหมแล้วก็เกื้อกูล
อา ใครมีอะไรก็เกื้อกูลกัน
ส่งเสริมกันว่าเออเนาะคนเนี้ยเขาทำดีนะก็ส่งเสริมกันเหมือนเหมือนจิตอาสาเราอะ
ค่ะ
เราเนี่ยเป็นเป็นสถานีวิทยุที่มีมีหลักประจำใจของเราคือใครก็ตามที่ทำดีเราจะ
เราสนับสนุน
สนับสนุนคนทำดีนะคะไม่ว่าจะเป็นใครซึ่งจะเห็นได้เลยง่ายๆเลยนะจากโครงการของเราหลายๆโครงการเนี่ย
อา ค่ะ อืม
เรามีอาสาหลายกลุ่ม
ค่ะ
นะคะอย่างเช่นอ่ะแท็กซี่เก็บเงินได้คืนเลย
อา
แล้วมีเหมือนกันนะปุ้มนะที่เจ้าของเงินบอกจะให้เราคุณต้องโทรศัพท์คุณต้องประสานไม่ไม่ค่ะไม่ค่ะ
อะฮะ ค่ะ
no thank you มันเป็นงานหน้าที่ของเราเป็นงานของเรา
อื มๆค่ะ ค่ะ
แล้วก็ส่วนอาสาเองเราก็ชื่นชมเขาไม่ได้อะไรนะ
อืม
อาสาที่เก็บเงินได้ ในเบื้องต้นเนี่ยเขาไม่ได้อะไรนะ
เขาไม่ได้หวังว่าจะเอา
เขาไม่ได้หวัง
ไม่ได้หวังว่าจะได้
ใช่
อืม
คือเขาอ๋อนี่ของผู้โดยสารนี่
ค่ะ
อะไรเงี้ยแล้วส่งให้เรามาตามหาประกาศหาแล้วก็อ่ะ
ค่ะ เราก็ทันทีเลย
ใช่แล้วก็ได้รับคำชื่นชมเท่านั้นเท่านั้นแต่เรื่องของสินน้ำใจอะไรนะเป็นเรื่องของเขา
อืมใช่ค่ะ ค่ะ อา
เราไม่เกี่ยวข้องกับเขาใดๆทั้งสิ้นเรื่องเงินเรื่องทองไม่เกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มใดนะคะทีนี้เนี่ยอ่ะให้ช่วยเหลือเกื้อกูลแล้วนะแบ่งปันอ่านี่แหละการแบ่งปันจริงๆแล้วมันรากฐานมาจากการให้เหมือนกันแหละแต่ว่าการแบ่งปันมันก็คือแบ่งได้หมดเลยแบ่งแบ่งความสุขแบ่งรอยยิ้ม
ค่ะ อืม ไม่เกี่ยวเลยค่ะ อา ค่ะ อืม แบ่งรอยยิ้ม แบ่งน้ำใจ
แม่ อ่างั้นแบ่งได้นะคะหรือแบ่งปันความรู้
ค่ะ อา
วิทยากรของเราหลายๆท่านเนี่ยไม่มีเงินนะคะ
ใช่
โสพอไม่มีตังค์
ไม่มี เออ
ไม่มีตังค์แต่เราเป็นสื่อที่เรามีช่องทางที่จะแบ่งปัน
ค่ะ ค่ะ
นะอย่างเช่นอ่าหลังอ่ามีท่านหลายๆท่านคุณหมอของน้องปุ้ม
เออ คุณหมอโย
อ่า
แล้วก็คุณหมอจาก เอ่อ
สภา
อ่า อ่า จาก
พาพา
จากโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ด้วยอา
อ่า
แล้วก็จาก เอ่อ
แพทยสภาแพทยสภาพอขึ้นด้วยสภานึกว่าไปไม่เป็น
<chuckles> โอ๊ย ตายแล้ว ขอโทษคุณหมอนะคะ
จ้ะ แพทยสภานะคะแล้วก็มีหลากหลายแล้วก็มีท่านแม่ช
อีา
รองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์อาจารย์ปรเมศโอ้โหอยู่มานานมากนานมากหลายๆท่าน
ค่ะ นานมาก เออ พี่น้ำฝน พี่กุ้ง อะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่แล้วก็วันเสาร์วันอาทิตย์อีกคลินิกสัตว์เลี้ยงคลินิกบ้านโอ้เยอะมาก
ค่ะ ไม่ ไม่มีตังค์จ่าย
ไม่มี ไม่มีตังค์จ่าย
มาด้วยใจ
มีแต่คำขอบคุณขอบคุณขอบคุณและขอบคุณนะคะ
เออ ค่ะ
ให้ช่วยเหลือเกื้อกูลแบ่งปันบรรเทาทุกข์
อืม อื
อ่าตรงนี้ก็คือเกิดภัยต่างๆ
ม ค่ะ
อุทกภัย วาตภัยนะคะอัคคีภัยอะไรเงี้ยเราก็ให้ความช่วยเหลืออย่างแรกคือส่งข่าวก่อน
ค่ะ อะฮะ
ให้คนที่อยู่ใกล้เคียงนะคะได้รับรู้แล้วให้ผู้คนได้รับรู้ในสังคมเออเราจะช่วยอะไรเขาได้บ้าง
ค่ะ
ตรงเนี้ยที่เราทำกันอยู่ก็คือมันมาจากให้นั่นแหละ
อา
นะคะนี่คือสิ่งสิ่งที่เราทำตลอดมา
ค่ะ
คือจิตอาสาส่งเสริมคนดีส่งเสริมผู้ที่อยู่ในสังคมแล้วช่วยกันทำความดี
อืม ค่ะ
ไม่มีใครที่ที่บางบางทีคือคือคนเยอะปุ้ม
คนเยอะ
คนเยอะแล้วแล้วเราบางทีเราไม่รู้นะ
อา จริง
ว่าใครทำอะไรบ้าง
เบื้องหลังเขาไปทำอะไรเราไม่รู้ แต่ต่อหน้าเราเนี่ย
เราไม่รู้
คือเรา เขา เขาคนดีไงเขาช่วยเหลือสังคม
อ่า
เขาเป็นจิตอาสา
ใช่
เราก็สนับสนุนแต่เบื้องหลังเนี่ยเราไม่สามารถที่จะตามไปดูได้
ใช่ เราไม่ก้าวล่วงเราไม่เอาเป็นว่าเราไม่ก้าวล่วงเราระวังเราดูแลตัวเองแต่เราไม่ก้าวล่วงกิจการของคนอื่นแต่ว่าเราส่งเสริมคนทำดีที่นี้
อา ค่ะ อา อืม
บางทีคนทำดีแล้วเราไม่รู้อ่ะ
อะฮะ
เราก็ไม่ได้ชื่นชม ต้องขออภัยเพราะว่าเราไม่รู้นะคะจนกว่าจะมีเออคนส่งข่าวมานี่รู้ไหมว่าตรงเนี้ยเขาทำอย่างนี้เออเราส่งข่าวมาเราก็
ใช่ ค่ะ อะฮะ อา
ชื่นชมอะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่เราทำมาโดยตลอดนะคะแล้วเราก็จะยืนหยัดทำต่อไปเพราะว่าเราเราเชื่อมั่นในความดีงามในสิ่งดีงามที่เราทำมาสามสิบกว่าปี
ค่ะ อะฮะ และเราจะทำต่อไป
ทำต่อไป
นะคะ เป็นจิตอาสา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ใครที่ทำดีเราก็ยังชื่นชมต่อ
อ่าค่ะ
นะคะ แต่ว่าใคร
เรื่องอื่นไม่ไม่รู้ไม่ก้าวล่วงค่ะ
ใครที่จะมาจะมาแอบเอาเราหากินอะไร ก็ขออย่าได้ทำแบบนั้นเลย
อ่าใช่ใช่
อย่าได้ทำแบบนั้นเลยนะคะ
ใช่
มีข้อมูลเพิ่มเติมแล้วค่ะ เรื่องของแผ่นดินไหวนะคะ ก็คือเมื่อตอน
ค่ะ
เก้านาฬิกาห้าสิบแปดนาทีค่ะ ตามเวลาในบ้านเราเนี่ยนะคะ
อืม
ห้าจุดสี่ แมกนิจูด นอกชายฝั่งทางตอนใต้ของประเทศเมียนมา ลึกจากผิวดินเนี่ย สิบ กิโล ห่างจากทิศตะวันตกเฉียงใต้ของอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
อืม
เอ่อ ประมาณ สองร้อยสิบเอ็ดกิโล
อื ม
ตึกสูงหลายแห่งในกรุงเทพเนี่ยรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนได้
อ่า รับรู้
อ่ารับรู้ได้
นะคะค่ะรับรู้ได้
ค่ะ ก็อาจจะพอรู้ก็
ค่ะ
อืม
อ่าเกาะติดนะเกาะติดสวพ
ลงมา
เอฟ เอ็มเก้าหนึ่ง
ค่ะ
เรา ไม่ว่าจะเป็นทางทางโซเชียลมีเดียของเราทุกช่องทาง
อืม
แล้วก็ทางอากาศแบบนี้ด้วย
ค่ะ
ก็คอยติดตามเพราะว่าถ้าถึงแม้จะมีอะไรอยู่เรา ถ้ามีอะไรด่วนเราแทรกทันที
เราแทรกทันทีค่ะ
ค่ะ เนาะ
อืม
อ่ะคุยกันต่อ
ได้ค่ะ
ทีนี้ก็เลยชวนว่าเออปุ้มปุ้มเราใส่เสื้อย้อมครามกันเถอะ
ค่ะ
อ่ะแล้วปุ้มก็ถามว่า เออทำไมล่ะถึงถึงเรียกก็เล่าให้ปุ้มฟังว่าปุ้มพี่มีเหลืองด้วยนะ
อ่า
คล้ายๆกันเนี่ย แต่ข้างบนเป็นเหลืองแล้วมันมีเหลืองด้วยเหรอก็คือพื้นของมันเนี่ย พื้นของเสื้อเนี่ย
อ่าฮะ
บางทีก็จะเป็นสีขาว
อ
ใช่ไหมคะเป็นสีขาว
ื มส่วนใหญ่ที่เห็นเนี่ยจะเป็นขาว
ถูก
อ่า
เหลืองเนี่ยเขาก็ย้อมเพิ่มเขาก็ไปย้อมเพิ่มในส่วนของมันเป็นเหลือง
อาจจะเป็นเป็นเอา
อย่า
เอาผ้าสีพื้นมาเป็น่
ใช
เหลือง
ค่ะ
แล้วก็มาย้อมคราม
ด้วยก็ได้ แต่เพราะว่าถ้าสมมุติว่าถ้าเอาเหลืองมาเลยเนี่ย
อ่า
พอไปย้อมครามปุ๊บมันจะเป็นเขียว เพราะว่าเหลืองบวกน้ำเงินเป็นเขียวใช่ไหมคะแต่เขาก็มีเทคนิคเขาก็สรรหาวิธีการอ่ะ
อ๋อ อ๋อ อ่าอ่า อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า อ่า
ก็เลยคิดว่าเออจริง ๆ แล้วเนี่ย คือคือความบริสุทธิ์ใจของคนเนี่ยเปรียบเหมือนสีขาวเนาะเปรียบเหมือนสีขาวทีเนี้ยเราจะถูกอะไรย้อมล่ะ
อืม อืม
หรือว่าเราจะเอาอะไรมาย้อมล่ะ
ค่ะ
อ่าถ้าเราย้อมด้วยความดีความงาม
คิดเก่งนะเนี่ย
เออเรียกเรียกเรียกว่าอะไร เรียกว่าอะไร
พี่
ค่ะนั่นแหละ เหตุผลเป็นพี่
เออ พี่ก็ต้องเก่งกว่าน้องเนาะ
<laughs> ไม่แน่ ไม่แน่ไม่แน่เสมอไปพอดีพี่แบบเห็นมากกว่า
อ่ะไม่แน่หรอ เออ
เรื่องนี้
อ่า ก็เลยเหมือนเอา เหมือน เหมือนเปรียบเสมือนการย้อมใจ
ใช่ ใช่ คือใจของเราเนี่ยมันถูกย้อมตลอดเวลานะเพราะว่าแต่แต่ต้องระวังนิดนึงเราต้องดูเวลาด้วย
อืม
แต่ต้องระวังนิดนึงว่าอย่างนี้ เราเนี่ยมักไม่สนใจใจเรา
ค่ะ
ไม่สนใจเรากายอุ้ยดูดี ออกกำลังกาย เข้าฟิตเนส
เออ อืม
อาหารคล
อีืม
นเนี่ยนี่คนนี้เขาทำจริงทำจังนะคะ
แต่กล้ามไม่มี
<laughs>
<laughs>
แต่เรื่องของใจก็อันนี้ไม่ได้ยกตัวอย่างปุ้ม ยกตัวอย่างหลาย
เออ
ๆ คนที่อาจจะหลงลืมเรื่องใจ
ค่ะ
คือดูกายมากเลยดูแบบเออวันนี้เดี๋ยวนี้ตอนนี้เขาแต่งหน้าเทรนด์เกาหลีนะ
อืม
ปากต้องเจอเจอนิดนึงนะเอาสีขาว
อ่า ต้องสีแดงแป๊ดๆด้วย
<laughs> ใช่ เอาสีขาวมาไฮไลท์ไว้ก่อนนะ
อ่า
แล้วก็ทาให้หลุดขอบ
อ่าให้เจอเจอนิดนึง
อะไรอย่างเงี้ย สารพัดที่หยุดต้องดูโน่น
รู้รู้วิธีนะ รู้วิธีว่าต้องไฮไลท์ก่อนแหละ
ต้องรู้ เพิ่งดูเมื่อวาน
อ๋อเหรอ
เพิ่งดูเมื่อวาน เห็นโอ้โหแบบยุ่งขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยคิดคิด
เออเหรอเออ
คิดต้องยุ่ง
ไม่รู้มาก่อนเลยนะไม่ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้มันมันฟิลเลอร์ไง
<chuckles> เขาไม่ได้ไฮไลท์หรอกเขาไอ้นี่เขาทาเขาทาด้วยอะไรสักอย่างที่มันขาวๆอ่ะ
อ่า เออเรียกไม่เป็น
ก่อน นี่ไม่เป็นนี่ไม่เป็นแล้วที่มันขาวๆเสร็จแล้วเขาก็เอาลิปมาทาตึ๊ดตึ๊ดทำเป็นวาดก่อนอะวาดขึ้นมาอะไรเงี้ยโอ้โหแบบโอ้โหมันยุ่งยากขนาดนี้เลยเหรอใช่
เออ อ๋อ มันยากขนาดนั้นกว่าจะสวยนะ เออคนก็เลยทางลัดไงไปฟิลเลอร์ให้เจอ
ใช่ไหม ถึง อ่า
ก็จบละ
ถึงบอกว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งไงแล้วการแต่งมันก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่ง
อ่า เออฮะ
ถ้าแต่งหน้าแล้วไม่ได้แบบเบียดเบียนใครอ่ะก็เออ
อ่าความสุขก็ทำไปสิ
ก็ทำไปแต่
อืม
ถ้าสมมุติว่าเราทำไปด้วยแล้วมีสมาธิอยู่กับมันน่ะ
อ่า
สมาธิอยู่ตรงนี้ไม่ได้ไปคิดว่าใครไม่ไปด่าใครไม่ไปให้ร้ายใครแล้วก็อยู่กับเนี่ยสมาธิกับการแต่งตัวก็ได้
โอ้ยถ้าเกิดว่าจิตจิตจิตไม่ได้นิ่งตรงนี้นะเขียนปากก็
ใช่
ปื๊ดเงี้ย
<chuckles> มีเขี้ยวงอกด้วย
นี่เขี้ยวงอก ตาก็เป็นตายักษ์ปื๊ดอะไรเงี้ย
<chuckles> ใช่ไหมก็คือถึงไหนแล้วล่ะ
ฮะ
<chuckles> อ๋อย้อมครามทำไมถึงเรียกว่าพี่
อ่าย้อมครามกลับมาที่ย้อมคราม
ย้อมครามคือใจของเราก็ถูกย้อมเหมือนกัน
อ่าฮะ
แล้วเราไม่ได้แค่ถูกย้อมจากสังคมภายนอกนะ
อืม
เราย้อมของเราเองด้วย
ค่ะ
ด้วยติดใจอยากได้ถือสาหลงยึด
อ่า
เนี่ยเราย้อมของเราเองรับมาย้อมเลย
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
มันก็เหมือนเนี่ยเสื้อผ้าย้อมอ่ะจะย้อมด้วยอะไรล่ะอ่ะย้อมด้วยความดีอ่ะสมมติว่าเนี่ยเราเราเรารู้แล้วว่าครามเนี่ยเขา
อืม อืม
เขากัน ยู วี ได้นี่ก็คือสมมติว่าเป็นความดีใช่ไหมไอ้เขามีประโยชน์นะใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นหรือว่าจะย้อมด้วยความไม่ดีล่ะ
ค่ะ อ่า อ่า ค่ะ ก็มีเหมือนกันนะ
เออใช่ก็
บางคนแบบย้อมด้วยความโลภ
อ่า
ความโกรธ
ใช่
ความหลง
ถูกใช่นี่แหละเราก็เลือกเลือกที่จะย้อมทีนี้ที่บอกว่าให้ระวังก็คือว่าเราดูแลกายสารพัดเลย
อืม ค่ะ
แต่กายเนี่ยมันหมดแค่อ่ะถ้าถ้าเป็นพุทธนะเราจะเชื่อชาติหน้า
อ่าฮะ อ่า
ชาติชาติก่อน
อ่าฮะ
แล้วก็ชาติหน้า
ค่ะ
ถ้าเป็นพุทธเนี่ยคือกายเนี่ยจบไปแล้วนะ ชาติเนี้ยต้องคืนสู่ธรรมชาติไปแล้วนะ
อ่าฮะ อ่าอ่าอ่า
แต่ใจน่ะลองคิดดูใจมันเป็นพลังงานมันไปต่อได้ยาวมากเลยนะ
อืม ค่ะ
ใจมันยาวเลยนะ มันมันจบจากร่างนี้นะเดี๋ยวมันจะไปร่างใหม่นะ
อือฮึ
ไปเกิดใหม่
เพราะฉะนั้นต้องอย่าลืมดูแลใจด้วยถูกไหมสำคัญเลยนะสำคัญที่สุดอืม
สำคัญที่สุดสำคัญที่สุด คือเราเราได้ร่างนี้มาในในในชาตินี้ได้ร่างแบบนี้มาก็เนื่องจากว่าเราทำอะไรไว้
ค่ะ อ่า อ่า
เพราะกฎของกรรมกฎของการกระทำเนี่ยไม่มีใครรอด
ค่ะ
ต้องบอกกับตัวเองไว้เลยว่าเราเนี่ยจะไม่ไปประเมินวิพากษ์ตัดสินใคร
ค่ะ
เนาะเพราะว่ามันจะทำลายทำร้ายใจเรา
อืม
ก็คือ
เออ
อ่ะ
ให้เจ้าหน้าที่ที่เขามีส่วนในการที่จะตรวจสอบแล้วคนที่ทำผิดก็รับกรรมไป
ถูก ถูก ใช่รับกรรมคือการกระทำ
แค่นั้นเอง อ่า
คือทุกคนเนี่ยมีผลของกรรมรับวิบากเสมอ
ค่ะ
เราเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราโอ้โห มัวเมาหมกมุ่นอยากอยากด่า
อา อะฮะ
รุนแรงอะไรเงี้ยใจเราถูกทำลายนะ
ใช่
แล้วมันก็กลายเป็นใจที่กระด้างเป็นใจที่ที่สักๆอ่ะมันไม่ไม่นุ่มนวล
ใช่ อา อืม ไม่ละมุน
ไม่ละมุน
อามันจะมันจะเจ็บ
แล้วเราก็
มัน มันเหมือน มันไม่ ม เหมือน เหมือนมันมี เหมือนมันมีเข็มทิ่มแทงอยู่ตลอดเวลา
ใช่ถูกถูก มีหนามทิ่มตำอยู่ตลอดเวลาแล้วเราจะเอาหนามนั้นมาทิ่มตำเราตลอดเวลาทำไมเพื่อ
อืม เพื่อ <laughs> ขออยู่สบาย
อ่า
ๆ อะไรอย่างงี้
ค่ะ
ใช่ไหมคะอา
ขอให้ยึดมั่นในสิ่งสิ่งที่ตัวเองทำ
ค่ะ
คือท่านอาจารย์พุทธทาสสอนอย่างนี้ว่า
อืม
ถ้าเรากราบเราได้นั่นแหละคือที่สุดละถ้าเรายังเอ้ยระแวงสงสัยเราอยู่ต้องเคลียร์ตัวเอง
อา
อ่าใช่ไหมต้องเคลียร์ตัวเอง
อืม แต่ตอนนี้ต้องไปแล้ว ต้องไปเคลียร์ตัวเองแล้ว
<laughs> ต้องไปเคลียร์ตัวเอง
ต้องไปเคลียร์ตัวเองนะคะ ก็ขอบคุณมาก ๆ เลยพี่เล็กนะคะที่ เอ่อ สละเวลาเนาะมาทุกวันพฤหัสบดี
อืมไม่ได้น้องปุ้มไม่ยอมไม่มาน้องปุ้มไม่ยอมแต่ว่ากันยาเขาจะหนีไป
ในช่วงของ <laughs> คนที่ไม่ยอมคือคนนี้ <chuckles> อยากมา
<laughs> อย่างว่า
อยากออกสื่อ <chuckles> แต่ได้เวลาต้องไปแล้วหิวแสง
หิวแสงหิวแสง
<chuckles> ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่เล็กค่ะเจอกันใหม่วันพฤหัสหน้ากับ
สวัสดีค่ะ
Lady Duo
ดูโอโอ้โห
โอ้โฮ I love Thailand
I love Thailand
Lady Duo ถนน